สวัสดีครับ พบกับช่างโอซ่อมคอมนะครับ วันนี้มีโน้ตบุ๊กเข้ามาซ่อมนะครับ เป็น Lenovo ideapad สามสามศูนย์ เอส นะครับ เอ่อเป็นการ์ดจอ ค่ายแดงนะครับอ่าเป็นการ์ดจอค่ายแดง Core ไอ ห้า Gen แปด นะครับ อ่ารุ่นนี้มันจะมีทั้งค่ายแดงและค่ายเขียวนะครับ การ์ดจอตัวนี้เป็นค่ายแดงนะครับ อาการเปิดไม่ติดนะครับ ตอนนี้จ่ายไฟเข้าไปแล้วกด on ก็ไม่ติดนะครับ เดี๋ยวลองแกะบอร์ดออกมาดูนะครับ ว่าจะเป็นอะไรนะครับ อ่า ตอนนี้แกะบอร์ดออกมาแล้วนะครับ ลอยบอร์ดขึ้นมาแล้วนะครับ ก็มาวัด ตาม C นะครับ ยังไม่ได้จ่ายไฟนะครับ ตาม C ลายสิบเก้านะครับ ก็พบว่าโอห์มมันต่ำนะครับนี่ครับ C โอห์มต่ำมากหนึ่งโอห์มนะครับ ก็น่าจะเป็นอาการ ช็อตลายสิบเก้านะครับ ที่เปิดไม่ติดเพราะว่าสิบเก้ามันจะไม่ข้ามนะครับ เพราะมันเกิดการ protect นะครับ ก็ จะลองอัดไฟนะครับ เข้าตำแหน่งนี้นะครับ ตำแหน่งนี้แล้วคำหาตัวร้อนนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาคำหาตัวร้อนกัน แต่น่าจะเป็นที่ ที่ C ช็อตนะครับ ผมคิดว่าถ้าไม่ใช่เฟส V core นะครับ เดี๋ยวอัดไฟดูกันครับ อ่าตอนนี้อัดไฟเข้าแล้วนะครับ อัดแค่ ศูนย์จุดเจ็ด นะครับ กิน หนึ่งจุดสี่ นะครับ ก็คำหาตัวร้อนนะครับ ก็มาเจอตำแหน่งนี้นะครับ อ่าเป็น ไอ ซี ตัวนี้นะครับ ร้อนนะครับ อ่า ไอ ซี ตัวนี้ นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ร้อนนะครับ ก็เป็น ไอ ซี นี้ ไอ ซี ตัวนี้นะครับ เบอร์ก็จะเป็น ห้าสามสาม ห้า นะครับ อ่า ตัวนี้ร้อนนะครับ ก็มีจำหน่ายในในช็อปด้วยนะครับ ในช็อป อ่าช็อปลานนานะครับ ลานา spare part dot com นะครับ อ่า มี ลิงก์อยู่อยู่ใต้คลิปนะครับ ลิงก์เว็บนะครับ ก็ search หา ได้นะครับ ถ้าต้องการอะไรนะครับ อ่า ตัวนี้ร้อนนะครับ เดี๋ยวจะลองเปลี่ยนดูนะครับ แล้วมาดูกันว่าเพราะว่าเราจะปิดงานไหมนะครับ อ่า อ่า อันนี้เปลี่ยนแล้วครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ นี้หลังเปลี่ยนก็จ่ายไฟ สิบเก้า เข้าบอร์ดได้แล้วนะครับ ก็มาดูกันนะครับ อ่า เห็นไหมครับ กระแส standby จะเปลี่ยนไปเลยนะครับ ก็คือกิน ศูนย์จุดหนึ่งสามห้า นะครับ จะวัดไฟ สามโวลต์ ห้าโวลต์ให้ดูนะครับ อ่า ไฟ สามโวลต์ ห้าโวลต์ให้ดูว่ามันจะออกไหมนะครับ อืม สามโวลต์ ห้าโวลต์ น่าจะออกหลัง on นะครับ เพราะว่า จิ้มวัดดูแล้วยังไม่มีไฟออกนะครับ น่าจะออกหลัง on นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลอง on กันดูนะครับ ว่าจะขึ้นภาพไหมนะครับ อ่าเรียบร้อยแล้วนะครับ เรามาลองประกอบกัน หลังจากประกอบแล้วเราลองมาลอง test กันดูนะครับ กด on แล้วนะครับ เปิดติดแล้วนะครับ ขึ้นภาพแล้วนะครับ คลิปรุ่นนี้ผมก็เคยทำไปนะครับ แต่ว่ามันเป็นการ์ดจอคนละตัวนะครับ บอร์ดก็ไม่เหมือนกันนะครับ เป็น สามสามศูนย์ เอส เหมือนกัน แต่เพียงแต่ว่า เอ่อ จะเป็นตัวที่เคยทำไปจะเป็น สิบห้า IKB ตัวนี้จะเป็น สิบสี่ IKB การ์ดจอ ตัวนี้จะเป็น การ์ดจอของ ไข่แดงนะครับ เป็นการ์ดจอไข่แดง แต่ก็อาการเปิดไม่ติดเหมือนกันนะครับ ช็อตไลน์สิบเก้าเหมือนกันนะครับ แต่ตัวเสียคนคนละตัวนะครับ จุดเสียคนละจุดนะครับ บอร์ดไม่เหมือนกันนะครับ ก็น่าจะปิดงานนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe กดติดตามนะครับ ก็ กดติดตามให้หน่อยนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเวลาลงคลิปใหม่ๆนะครับ วันนี้ก็ Lenovo ideapad นะครับ สามสามศูนย์ เอส ขีดสิบสี่ IKB นะครับ อาการเปิดไม่ติดนะครับ ก็ PWM Line สิบเก้า มี ที่อยู่ใน Line สิบเก้า นะครับ ช็อตนะครับ PWM ตัวนี้นะครับ ช็อต จบคลิปแค่นี้แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ